วันนี้มานึ่งขนมจีบนะครับ หลังจากที่ซ้ำไส้ไปเมื่อวานนี้ เชิญรับชมครับ ก่อนอื่นก็ติดเตาตั้งถังซึงก่อนเลย ให้น้ำเดือดนะครับ ตัดใบตองเตรียมรองก้นซึงนะครับ เพื่อไม่ให้ขนมของเราติดกัน เสร็จแล้วทาน้ำมันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มห่อกันแล้วนะครับ นี่ครับไส้มาแล้ว แต่วันนี้ได้แผ่นเกี๊ยวที่ใช้ทอดมันหนาไปหน่อยครับ ที่จริงต้องใช้แผ่นเกี๊ยวสำหรับต้มนะครับ มันถึงจะอ่อนนุ่มอร่อยมาก แต่อันนี้ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนก็อร่อยเหมือนกันครับ พอห่อเต็มถังซึงแล้ว ก็เอามาตั้งไฟได้เลยนะครับ นี่ครับ นึ่งไปสัก 10 นาที ก็เอาออกได้ พอเอาออกเสร็จปุ๊บก็ต้องทำการเอาน้ำมันกระเทียมเจียวมาเขี่ยเขี่ยเขี่ยไม่ให้มันติดกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทใส่หม้อเอาไว้ครับ นี่ครับได้แล้วครับ จัดจานเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาน่ากินอย่างนี้แหละครับ รสชาติก็ดั่งใจหวังเลยนะครับ นี่ครับขนมจีบของเรา